สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 8 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2565 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ 05 คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแอร์เบ ไลป์ซิกพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับไมนซ์ 05 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอร์เบ ไลป์ซิกผลคือไมนซ์ 05 เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างแอร์เบ ไลป์ซิกนะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 4 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับแอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เมเนียบีลิเฟลผลคือแอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างไมนซ์ 05 นะครับ พวกเขาชนะ 9 เสมอ 4 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างไมนซ์ 05 นะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับไมนซ์ 05 บุกไปเยือนทางด้านแฟร้งค์เฟิร์ต ผลคือไมนซ์ 05 บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านแอร์เบ ไลป์ซิกที่ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่แอร์เบ ไลป์ซิกต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ 05 วันนี้ผมยังมีความมั่นใจในเจ้าบ้านอย่างแอร์เบ ไลป์ซิกผมจึงขอฟันธงว่าแอร์เบ ไลป์ซิกสามารถเปิดบ้านชนะทางไมนซ์ 05 ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันนัดนั้นนะครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟร้งค์เฟิร์ตผลคือดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 5-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านอย่างแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับ พวกเขาชนะ 10 เสมอ 7 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ 05 ผลคือแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างดอร์ทมุนด์นะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 1 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน นัดนั้นนะครับ ดอร์ทมุนด์บุกไปเยือนทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ผลคือดอร์ทมุนด์บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ที่ยังทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ดอร์ทมุนด์ต้องบุกมาเยือนทางด้านแฟร้งค์เฟิร์ตในคู่นี้ผมขอฟันธงไปที่ทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์สามารถบุกไปชนะทางแฟร้งค์เฟิร์ตได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเอสโตริลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 01:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอสโตริลนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 7 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอสโตริลนะครับอยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานัดนั้นนะครับเอสโตริลบุกไปเยือนทางด้านโมไลเดนเซ่ผลคือเอสโตริลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างปอร์โต้นะครับ พวกเขาชนะ 15 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะทั้งหมด 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกา นัดนั้นนะครับ ปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้า ผลคือปอร์โต้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกขับพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางปอร์โต้นั้นมีฟอร์มที่ดีกว่า วันนี้จากการที่ปอร์โต้ต้องบุกมาเยือนทางด้านเอสโตริน ผมขอฟันธงว่าปอร์โต้สามารถบุกมาชนะทางเอสโตรินได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเลยก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ